What you gonna do? Tell me what you gonna do?
มาทำความรู้จักกับคุณเฮงยานยนต์สุรินทร์สาขาเทศบาล3กัน สาขาเราตั้งอยู่บริเวณใกล้ตลาดสดสุรินทร์ เดินเข้าไปด้านในจะพบกับฝ่ายบริการที่รอต้อนรับคุณด้วยรอยยิ้ม มีศูนย์บริการและช่างผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมจะดูแลรถของคุณด้วยความใส่ใจ เรามีฝ่ายบัญชีและฝ่ายขายที่พร้อมจะคอยให้คำแนะนำ มีมุมรับรองลูกค้า มีน้ำเย็นๆให้ดื่ม และมี Wi-Fi ให้เล่นแบบฟรีๆ คุณสามารถเข้ามาเดินดูรถสวยๆในร้านเราได้ หรือหากอยากถ่ายน้ำมันเครื่องเรามีสต็อกพร้อมให้บริการ อีกทั้งเรายังมีสินค้าอื่นให้ได้เลือกชม จะเป็นหมวกกันน็อกจาก Honda หรือจากคุณเฮง อันนี้เราจำหน่ายให้ในราคาเบาๆสบายกระเป๋ากันไปเลย เราเป็นศูนย์ Honda ที่มีมาตรฐานทั้งด้านงานขายและศูนย์ซ่อมบริการ อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
What you gonna do? Tell me what you gonna do?